ว้ายปลาเฮาสบายดี นี่กกปากอันนี้ กูมักเด่นฮอดบ่เกิดซ้ำฮะต้นมักนาวลูกต้นมักนาวพี่น้องมาเบิ่งปลาอะอ๋อคือเกลือหน่อยใช่ไหมมันสิอิ่มบ่ซ้ำนี่
เมื่อถามมันก็เบิดเอง
ปลาฮอดบ่ค่อยเห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยปล่อยหลายเติบ
ปลาเห็นแต่ตัวใหญ่
เบิดเงินไปเท่าไหร่ ตัวน้อยเราบ่เห็นเนาะแม่เนาะไปหว่านเบือกใหม่บ่ค่ะให้ตัวน้อยมันกินมันโลดปลาตัวใหญ่กับตัวน้อยเฮ้ยโกขาวผู้ขึ้นเบิดพี่น้องมื้อน่ะเอามาปัก
ก็มีแนวการมันไว้เขา
หอยกินมันบ่จักสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีโอ้ยอินดี้เอ้ยเหยียบหมกบัวปะดะอันน่ะอ่ะลูกอ่ะยืนอ่ะสบายดีเนี่ยลูก
กินไป
ถูสบายดีเนี่ย
แล้ว
ถูเร็วๆถูถูถูสบายดีสบายดีป่าลูกสบายดีพ่อแม่ป่าลูกสายป่านตัดผมใหม่พี่น้องเติร์ดเติร์ดได้นี่เป็นสาวเติร์ด <laughs> สบายดีด้วยงามๆลูกสบายดีงามๆสบายดีงามๆอันนี้มีเรื่องกลุ้มใจเนาะพี่น้องเครียดอันน่ะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนน้ำให้อันน่ะอีแม่ปลูกปลูกหมักแตงโมเนาะมีพี่น้องอันน่ะคอมเมนต์มาว่าอยากให้ปลูกหมักแตงโมแตงไทยเฮาเฮาก็ตั้งไว้เลยเนาะว่าเฮาสิปลูกแตงโมแล้วก็หมักข้าวโพดจะปลูกเบื้องไหนแม่แถบสวนนี่เบิด
ปลูกเบิดสุด
แถวนี้เบิดนี่
ขั้นตัวนั้นก็ไปปลูกมันก็โพด
นี่
แตงโมก็ปลูกแค่นี้แล้วก็จะไปปลูกพันธุ์ตัวนั้นแหละ
แม่ปลูกได้มองเลยเนาะหมักข้าวโพดเฮาก็ซื้อมาบักหลาย
ตัวนี้ก็ไปขุดคันนาจนหอดเพะมื้อนี้ก็ได้
แล้วก็หมักข้าวโพดน้ำพี่น้องปลูกไว้โอ๊ยลมสายป่านผักเกษตรเฮาก็ติดแต่พี่น้องมะพร้าว
นี่ตัวน้อยตัวใหญ่
ก็เริ่มติดแต่ปลาก็บ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้อง มันต้องมาปล่อยอีกหลายๆพุ่นเนาะ แต่มันก็แพงเหลือเกินพี่น้องเอ้ยซื้อปลาก็ได้ แพงไหนแพงดี
ปลากับต้นไม้พอดีเบิดด้านปลายเนาะ
อืม
ด้านปลาย
ด่านปลายหายไปวิบ
อยากหน่อยหนึ่งเงินบ่มีค่าพอดี
ได้ต้นไม้ก็จักสิใหญ่บ่ใหญ่
ต้นไม้ก็ซื้อมางวดก่อนก็ยังใหญ่เหลือมะพร้าวต้นเดียว
มันอันนี้
เบิดสองแสนปลายงวดปีกายเนาะ
อืมอันนี้มะพร้าว
เหลือกกพร้าวอันเดียว
กกเดียวกับกกอันน่ะหน่อไม้กกเดียว
กกหน่อไม้กอหนึ่ง
กันน่ะก็
ด้านปลาย
ตายเบิด นี่
ตัวนี้ก็เบิดด้านปลายแล้วกกต้นไม้กับปลา
สิเหลืออยู่บ่เด้ ปลาอีก
บัดนี้สิเอามะพร้าวอันนั้นบัดนี้สิไปไปกะเอามะพร้าว
เอามะพร้าว
ธรรมดาเรา
มะพร้าวกะทิฮะพี่น้องเขาเอิ้นมะพร้าวกะทิ
อืม มะพร้าวเรากินธรรมชาติของเรานี่สิไปซื้อเอามะพร้าวหาวมากะเองสิไปใส่เพราะว่ามันบ่ทันได้ทั่วคันนาเบื้องใส่กกพร้าวเบิด
อืม มะพร้าว เอาไว้เฮ็ดกะทิ มื้อนี้เราซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะพี่น้องก็กดเงินออกมาจนเบิดได้พี่น้องมาซื้อโทรศัพท์ <coughs> แล้วก็มีลุงเลาว่าบ่ให้ปลูกอันนั้นอยู่นี่
สิย้ายออก
มีแต่สิย้ายไปปลูกหัวนา
อืม ย้ายออกไปปลูกอยู่แจนาก็พอ
แล้วก็นาบางกอกหั้น
นาบางกอกหั้น
อยากปลูกหลายๆอยู่เนาะมันหั้น
มันมันแพงได้อดเอาเอาทุนปีหน้าก่อนปีหน้าสิไปปลูกไว้
แพง มันแพงหลายคัน
แต่ก็นาบางกอกก็เป็นตาม่วนแหละอันนี้ปีหน้า
จริงๆเราก็ยังอยากปลูกกกจิกผู้ใดข้อยยังอยากปลูกกกจิกกกฮังกกตัวเฮ็ดมันเกิดนะหม้องนาบางกอกค่ะแต่ว่ามันก็แพงนะพี่น้องต้นไม้มันก็แพงบ่แม่นว่าถูก
อืม อืม เด้ปลาก็ได้นี่
ๆนี่ปลาก็เกิดขึ้น
พู้นๆๆอยู่เบื้องนั้นพู้นตัวน้อย
อือ
เห็นบ่เนาะมันตีงอยู่บ่เห็นอยู่บ่โตมันเด้
บ่ นี่
อันนี้มัน
ตัวน้อยหั้นบ่ปลาให้เห็นอยู่ดอกหั้นนี่มันก็ค่อยขึ้นมากินสายป่านอันขี้ก็เริ่มไข้แหน่แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้ค่ะบางมื้อก่อนหาไข้นำอีแม่ก็ไปหาหมอก็เซาเนาะดีขึ้นนะคันแม่นบ่ไปหาหมอนี่ก็โอ้เจ็บเขาบอกว่าตันทรงมันหลุด
คันบ่ อืมตันทรงดูด
เลยปวดเบิดตนเบิดโตเบิดปวด
แล้วก็เมื่อย
แล้วก็เมื่อย
เพลีย
คันแม่นบ่ไปหาหมอนี่ก็เจ็บไปหลายเติบเลยพี่น้องเฮ้ยอีแม่เจ็บมาเท่าใดมื้อแล้วเนาะ
อืม
หาบ่ได้ไปหาหมอสายป่านก็เริ่มดีขึ้นแหน่มื้อนี้บ่ได้ถ่ายหลายมื้อนี้นี่แหละหาก็ดีขึ้นมื้อนี้พี่น้องแล้วก็มีเรื่องสิมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย อุกใจ อันนั้นเฮ็ดแอปธนาคาร ข้อยเปลี่ยนโทรศัพท์หั้นแหละพี่น้อง เปลี่ยนโทรศัพท์ตัวนี้นี่แหละ ของแนวซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็เอา เอาแอป เอาเฟซทุกอย่างเข้ามาโทรศัพท์ตัวนี้เบิด แล้วบัดนี้ไปลบแอปตัวนั้นเนาะ แอปธนาคารอยู่ในโทรศัพท์ตัวเก่า ก็คิดว่ามันสิกรอกเข้าง่ายๆเนาะ คือเคยกรอกอยู่ไทยหั้นมันก็กรอกง่ายเนาะพี่น้อง ก็เอาข้อมูลบัตรประชาชน เออ บัตรหนังสือเดินทางหั้นนะ แล้วก็ตามบัตรหั้นแหละ เข้าไปแล้วมันก็ได้เนาะ แล้วก็มันก็แจ้งข้อความมา ข้อยหลง หลงเนาะ หลงว่ามันแจ้งข้อความทางเบอร์เนาะพี่น้อง คิดบ่พ้อนะ เฮ็ดตอนมันก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้อง มันก็เลยหลง ไปไปลบแอปตัวนั้นถิ้ม แอปธนาคารตัวเก่าค่ะ รถเข้าธนาคารบ่ได้เนาะพี่น้อง กดเงินก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้แล้วบัดนี้ ลบแอปแล้วพี่น้อง บัตร คันแม่นบัตรตู้ เอ ที เอ็ม ก็มันก็บ่มีเนาะพี่น้องแถวปากเซนี่ มันต้องอยู่ไทยบัตรเดียวเนาะ มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็มันก็กดบ่ได้ มันต้องกดผ่านแอปอย่างเดียว อ้อ เซ็งพี่น้องเอ้ย ลบแล้วก็โทรไปหาศูนย์เขาแหละเนาะ เราโทรไปหาศูนย์น่ะ ศูนย์เขาก็บอกว่าบ่ได้ ต้องไปไทยเอง ต้องไป ไปธนาคารเอง ธนาคารใดก็ได้ แต่ตาธนาคารไทยพาณิชย์หั้นนะ ต้องไปประเทศไทยพู้นจั่งสิเปิดแอปได้ ฮะ ถุงอิหยัง เออ อยู่อันนั้นแหละ อยู่เสื้ออีปานค่ะ พี่น้องเอ้ย อุกใจ อุกใจ กดเงินก็บ่ได้ เงินหั้นก็บ่มีหลายดอกพี่น้อง หมื่นหนึ่งบ่ฮอดซ้ำ ประมาณเก้าพันนี่แหละ ว่าสิเอาซื้อนมสายป่านเนาะ เอาไว้ซื้อนมสายป่าน ไว้เก็บค่านมสายป่านแหละ เพราะว่าซื้อโทรศัพท์เบิดแล้วเดะ กดมาจนเบิดพี่น้อง ซื้อโทรศัพท์ ที่อยากได้โทรศัพท์ก็อยากให้มันง่ายขึ้นแหน่พี่น้อง โทรศัพท์ตัวนั้นมันก็เริ่มเพแล้วเนาะ เริ่มใช้หยังก็ยากแล้วหั้นนะ ก็เลยกะว่ามันได้สิได้เปลี่ยนหั้นนะ จั่งใดก็ได้เปลี่ยน ก็เลยลงทุนไว้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง แต่บัดนี้แอปธนาคารก็มาเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็โทรไปถามอันนั้นเขาแหละเนาะ ผู้เขาอยู่ด่านหั้นนะพี่น้อง เขาก็บอกว่าไปบ่ได้ ช่วงนี้ไปบ่ได้ ไปบ่ได้พอมิด ต้องท่าเขาเปิด ไปกดเงินซื่อซื่อหั้นได้ ไปกดเงินในตู้หั้น เพราะมันสิมีตู้อยู่ช่องเม็กเนาะพี่น้อง ตู้ธนาคารไทยพาณิชย์อะ อยู่ใกล้ใกล้ร้านหั้นแหละ แนมก็เห็นหั้นแหละ แนมหาร้านก็ ก็บ่เห็นนะเฮ้ย ย่างลงไปดุมพู้นจั่งอันนี้ จั่งกดได้ ก็ใกล้ใกล้หั้นแหละ บ่ไกลปานใด ตู้หั้น ไปกดหั้นได้ แต่ว่าไป ข้ามไป คันสิไปธนาคารน่ะไปบ่ได้ เพราะว่าธนาคารอยู่ช่องเม็กหั้นเขาปิดเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงโควิดนี่มันบ่มีคนไป มันบ่มีคนไปเขาก็เลยปิด ก็เลยบ่มีธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ อยู่ช่องเม็กค่ะ คันแม่นไปก็ไปพู้น หยังแหม
พี่โมน
พิมูลพู้
พี่บูน
พิบูล ไปพิบูลพู้ จั่งสิไปธนาคารได้ มันต้องไปธนาคารอย่างเดียวเนาะพี่น้อง เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ข้อยไปเบิ่งใน YouTube น่ะ เขาบอกว่าแต่กี้หั้นเปลี่ยนได้ทาง ทาง ทางแอปหั้น บัดเดี๋ยวนี้หั้นเขาบ่ให้เปลี่ยนเนาะ มันมีคนแบบว่าอ้างชื่อหั้นนะ แล้วก็ไปตั๋วหั้นแหละ เขาก็เลยบ่ บ่อนุญาตเฮ็ดแบบนั้นบัดนี้ ข้อยไปเบิ่งใน YouTube นะ
เห็นบ่ลูกปลา อยากเห็นปลา
ก็เลย โอ้ อุกใจพี่น้องเอ้ย อุกใจแรงมื้อนี้
ปลา
อุกใจ
อืม
เงินก็กดบ่ได้
อืม เด้ตัวน้อยก็มี
จักสิเฮ็ดจั่งใด เสียเงินอีกแล้วไป ไปไทยก็ได้ คันแม่นไปด่านช่องเม็กก็
อืม
คันแม่นไปได้ดีก็ต้องเสียเงินจ้างตำรวจหรือว่าจ้างเขาพาย่างเข้าไป คันแม่น
จ้างบ่ได้ดอกเนาะ สิว่าสิจ้างสิแจ้ง
เนาะ
อืม
มันไปบ่ได้เพราะมิด
บ่ได้
อ้อ พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิหาวิธีใด จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ อุกใจเดะ
เออ พี่ พี่เอิ้นแม่มาถ่ายเอาปลาพู้น
ท่าแต่ประเทศเปิดพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
เด้ไปเห็นปลาบ่พู้น
ฮ่า สายป่านเอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง อันนั้นโทรศัพท์ใหม่แจ้งอยู่บ่ <laughs> ข้อยไปเบิ่งคลิปเก่าหั้นเนาะ มันบ่แจ้งอะดีเนาะ ถ่าย GoPro มันก็เห็นบ่ชัดปานใดเดะ บ่คืออันนั้น ข้อยไปเบิ่งช่อง
นี่เด้ตัวน้อย
คนอื่นหั้นมันแจ้งแจ้ง
นี่ตัวน้อยก็เห็น
ตัวน้อยก็เห็นบ่
อืม เห็นแต่ปลานิล
ปลาก็บ่หลายดอกพี่น้อง หัดแพงแพง ปลาใหญ่ห้าโล
ตายนำแน่เด้ตัวใหญ่ ตายเห็นมื้อละโตสอง
ปลาน้อยหั้นโลหนึ่ง ปลาน้อยหนึ่งโลหนึ่งหนึ่งนะปลาน้อยฮะ
บ่
เออ
เบิดสองถุงค่ะ
เออหันปลาน้อยหันสองแสนหาโลหนึ่งหันน้อยๆสองแสนหาบัดปลาใหญ่หันโลละแปดสิบปลาใหญ่ฮะ
เออ อืม
พี่น้องให้พี่น้อง
เพราะปลาใหญ่มันจั่งตาย
โทรศัพท์ตัวนี้มันดีตอนเฮาปิ้นกล่องหมุนกล่องจะได้มันก็บ่ต้องอันนี้ก็ได้เนาะพี่น้องบ่ต้องปิดวิดีโอ มันหมุนได้อัตโนมัติ นี่พี่น้องปลาเห็นบ่น้องเห็นบ่หาบ่หลายดอกยิบยิบยับยับน้อยหนึ่ง
น้องมันกุแกแม่นบ่อยู่ซื่อๆพู้นปลาพู้นมึงเนี่ยที่เห็นบ่ลูกปลาเออมันขึ้นมาบุดๆอยู่
สายป่านพร้อมเลยพี่น้องถ่ายจอยเลย
อะสบายดีนำขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งสายป่านเด้ออะขอบใจงามๆเลยลูกอะ
หน้าบูดปุญุอยู่
ยิ้มแหน่อืมเนี่ยอืมหัวดังแน่ลูก
หยิบในติโดก
ยิ้มงามแน่ลูก
อยากได้อันนั้นพี่น้อง ว่าสิสั่งตัวกอไก่ขอไข่ให้เออตัวเป็ดตัวนะให้สายป่าน ว่าสิสั่งในดาสดา
อืม
ธนาคารก็ปิด <laughs> ตัวบาบาสี่ตัวเป็ดตัวไก่หั่นนะตัวม้าตัวหยังหั่นนะที่มันเป็นกระดาษฮะ
อืม
วันนี้สายป่านเห็นอิหยังกะสีอิหยังอิหยังอิหยังหั่นนะสีสีถามแม่
สิ สิแม่บอกเจ้ายิงนั่นนี่เพิ่นก็สิ
อืมถาม
เพิ่นก็เซาสิว่า
อืมเศร้าสีคันเฮาบอกเฮาตอบเพิ่นก็เศร้าสี
อืม
อยากได้แผ่นอันนะหาถ้าคันหาซื้ออยู่ปากเซมันก็ยากพี่น้องหารขานะว่าสิสั่งในลาซาด้าก็สิบ่ได้สั่งได้พี่น้องสิลองถ้าได้มีโอกาสไปปากเซสิลองไปหาเบิ่งให้สายป่าน
แล้วปลาน้อยเด้อ
โอ้ปลาดีน
อืมเกลือสามเทื่อแล้วมัน
เขาว่าเอาอีกจักสิบปลายโลพุ่นเนาะ
<laughs>
มันจั่งสิเอื้อเอื้อเอื้อแถวนี้
พอได้ มันสิไปหั้นติปลามันคุบ่สูง
มื้อนี้พี่น้อง น้อยเดียวเนาะ
บ่เอาผ้าแยงมาก็ได้
ก็เอาผ้าแยงมาอ้อม
เพื่อสิไปซื้อผ้าแยงก็มีแต่เงินกับเงิน <laughs> อืมมีแต่แนวซื้อ
ใจพี่น้องเอ้ย แอปธนาคารกลับมาเป็นจั่งซี้สิไปกดเงินจั่งใดบัดนี้บ่มีเงินใช้แล้วบัดนี้
เอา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 โอ้ปลา
บ๊ายบายนะลูก
ปลาบ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบายแน่ ขอบขอบคุณพ่อแม่ป้าลุงที่เข้ามาเบิ่ง
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายมีแต่เอามือเข้าปากซื่อๆหั่นแหละจุ๊บใส่ปากซื่อๆแล้วก็
เออปลาลูกปลาเต้น
สายป่านเป็นตืดตืดเชาตืดตืด
อ่ะขอบใจพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายแน่ลูก
เดี๋ยวเราสิหาแนวแตงไทยมาปลูกอีกเนาะพี่น้อง แล้วก็สิปลูกไปเรื่อย
มากระโพดกระปูเบิ้งบักลายแต่ขันเป็นนี่สิแล้วเอาไปขาย
ๆเออมันก็โพดแท้เนาะ
เออมันก็มันเป็น
คันมันเป็นลายฮะ
ของมันบักหลายๆขันเป็นเบิด
จะยุ่มแขวอยู่แม่จะปลูกข้าวโพด
ยุ่ม
บ่ <laughs> คันว่ายุ่มนี่แขวโหวเลยนะฮะ
คอยปลูกบ่ได้ปลูกจักเทื่อ
แขวโหวแขวยึงเลยนะฮะปลูกบนยิ้มแขวผักวงนี้เราก็เป็นนะพี่น้องเอาพุ่นมาใส่เอาขี้งัวมาใส่
หน่อยเอามาเบิ่งมันในป่า
โอ้ยน้อยเดียวเนาะช่ำนี้คนอื่นเขายังปลาบักลายๆมันปลาเฮาอ่อนแถบหาแนมหาก็บ่เห็นบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
อุกใจพี่น้องเอ้ย
ขอบใจน้ำลายเด้อ
เอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเมื่อสุขุสุคนอ่ะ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 ขอ